บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ในเวลาเดียวกันสิ่งที่สุกงอมนอกจากข้าวของเขตว่านเหนียแล้วยังมีพริกที่จ้าวเฉินให้ชาวบ้านปลูกด้วย แม้ว่าเมืองฉางอันจะเกิดฝนตกหนักติดต่อกันถึงหนึ่งเดือนแต่จ้าวเฉินได้เตือนให้ชาวบ้านขุดคูระบายน้ำไว้ล่วงหน้าแล้วในทุ่งนาจึงไม่มีน้ำท่วมขังแต่อย่างใด ตากแดดอีกสักสองสามวันข้าวและพริกก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว ลีซือหมินได้ฟังคำกล่าวของจ้าวเฉินแรกเริ่มก็ลอบชะงักไปเล็กน้อยแต่ในภายหลังกลับปรากฏรอยยิ้มบนใบหน้า หนึ่งมู่สามารถปลูกข้าวได้ สามพัน จินเขามิเคยพบเห็นที่ใดมาก่อนจ้าวเฉินฝนตกนานถึงเพียงนั้นข้าวเหล่านี้จะลดผลผลิตลงหรือไม่ ลีซือหมินขมวดคิ้วพลางถามด้วยความกังวล อาจลดลงนิดหน่อยแต่ก็มิได้มากมายอันใดจ้าวเฉินพยักหน้า เดิมทีข้าวในเดือนนี้ควรจะสุกงอมทั้งหมดแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือการตากข้าวให้แห้ง เช่นนี้ก็จะได้ข้าวสารเต็มเม็ดเพียงแต่สวรรค์ไม่เป็นใจจึงเกิดเรื่องใหญ่นี้ขึ้น เช่นนั้นก็ดีข้าเองก็รอคอยที่จะได้เห็นข้าวสามพันจินต่อมู่ของเจ้าเต็มทีแล้วเมื่อถึงช่วงเก็บเกี่ยวสารทฤดูข้าและท่านป้าของเจ้าจะไปดูด้วยลีซือหมินพยักหน้าด้วยรอยยิ้มณท้องพระโรงไท่จีลีซือหมินประทับอยู่บนบัลลังก์มังกรสายพระเนตรประกายด้วยความกังวลจางๆเมื่อครู่มีคนเข้ามาถวายรายงานกับพระองค์ว่าเหล่าบรรดาเฒ่าแก่จากร้านข้าวซึ่งเป็นคนของห้าตระกูลเจ็ดหัวเมืองได้เดินทางมารอพระองค์อยู่ด้านนอกพระราชวังตั้งแต่เช้าแล้ว ลีซือหมินย่อมทราบดีว่าพวกเขาเหล่านั้นมาที่นี่เพราะสิ่งใด ทว่าบัดนี้พระองค์มิอาจนำเงินออกมาได้แม้เพียงวันเดียว เงินจำนวนสองแสนก้วนพระองค์จะไปนำมาจากที่ใด นอกจากนี้จ้าวเฉินยังบอกกับพระองค์อีกว่าหากเจอสัญญาก็จ่ายเงินให้พวกเขา แม้ว่าเจิ้งเหอจะถูกจับตัวไปแล้วแต่สัญญาฉบับนี้เฉิงเหยาจินกลับหาไม่พบ ลีซือหมินจึงพอจะตระหนักได้ว่ามีความเป็นไปได้สูงยิ่งที่สัญญาฉบับนี้จะถูกคนจากตระกูลอื่นเคลื่อนย้ายออกไปแล้ว ในเวลานี้ลีซือหมินทรงเกลียดชังห้าตระกูลเจ็ดหัวเมืองถึงขีดสุด โดยเฉพาะตระกูลเจิ้งแห่งซิงหยางคาดไม่ถึงเลยว่าจะกล้าร่วมมือกับผู้ว่าการเขตหลานเถียนยักยอกข้าวภายในคลังข้าวของต้าถัง ต่อให้ประหารไปก็ไม่เสียดาย ฝ่าบาทคล้ายกับว่าพ่อค้าข้าวที่อยู่ด้านนอกเหล่านั้นปรารถนาใคร่จะเข้าเฝ้าฝ่าบาทพวกเขามีธุระอันใดกัน ฝางสวีหลิงถามด้วยความสงสัยใคร่รู้ เมื่อครู่เฉินได้ยินพ่อค้าข้าวเหล่านั้นกำลังสนทนากันดูเหมือนว่าที่พวกเขามาที่นี่ในวันนี้ก็เพราะต้องการเงินจากการซื้อขายข้าวจากฝ่าบาท มีขุนนางคนหนึ่งพูดขึ้น เงินซื้อขายข้าวหรือ หมายความเช่นไร ฝ่าบาทเสด็จไปซื้อขายข้าวกับห้าตระกูลเจ็ดหัวเมืองตั้งแต่เมื่อใดกัน ข้าวที่อยู่ในคลังข้าวเขตหลานเถียนมิใช่ว่าได้รับการยืนยันว่าตระกูลเจิ้งแห่งซิงหยางยักยอกไปแล้วหรอกหรือ เดิมทีข้าวนี้ก็เป็นของราชสำนักอยู่แล้วเหตุใดพวกเขาถึงได้กล้ามาถึงที่นี่ นี่มันเกิดอันใดขึ้นกันแน่ เหล่าขุนนางภายในท้องพระโรงได้ยินสิ่งที่พ่อค้าข้าวที่อยู่ด้านนอกพูดคุยกันคิดไม่ถึงเลยว่าคนเหล่านั้นจะเดินทางมาที่นี่เพื่อทวงเงินขายข้าวจากฝ่าบาท บัดนี้ใบหน้าของพวกเขาเริ่มปรากฏความตกใจขึ้นมาแล้ว ลีซือหมินก็รู้สึกพระทัยบีบรัดโดยไม่ทราบสาเหตุเช่นกันทว่ากลับมิได้แสดงสีพระพักตร์ออกมาให้เห็น เห็นสัญญาก็จ่ายแต่ถ้าหากมิเห็นสัญญาก็ไม่ต้องจ่าย จ้าวเฉินกล่าวเช่นนี้กับพระองค์ลีซือหมินย่อมมิอาจเชื่อได้เพราะนั่นเป็นแค่เพียงคำพูดลอยๆให้พวกเขาเข้ามา ลีซือหมินโบกพระหัตถ์ด้วยพระพักตร์นิ่งสงบ ผ่านไปครู่หนึ่งเหล่าพ่อค้าที่เคยอยู่กับเจิ้งเหอก่อนหน้านี้ต่างก็เดินเข้ามาด้านในท้องพระโรงไทจี เฉามินคำนับฝ่าบาท พ่อค้าข้าวที่เป็นหัวหน้าถือหีบขนาดเล็กอยู่ในมือ ที่น่าแปลกก็คือบนนั้นมีกุญแจผนึกล็อกอยู่ทั้งหมดหกดอก ลุกขึ้นมาหาเรามีธุระอันใดหรือ ลีซือหมินตรัสด้วยพระสุรเสียงไม่ดังไม่เบา ทว่าภายในพระทัยย่อมทราบดีสัญญาที่จ้าวเฉินเขียนไว้ให้พระองค์ฉบับนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะอยู่ในกล่องใบนี้ ฝ่าบาทเมื่อไม่กี่วันก่อนฝ่าบาทเคยเสด็จไปหาเจิ้งเหอตระกูลเจิ้งแห่งซิงหยางพระองค์ได้ซื้อข้าวจำนวนหนึ่งล้านสือด้วยเงินยี่สิบหวนต่อหนึ่งถัง ฝ่าบาททรงตรัสไว้ว่าหลังจากฝนหยุดตกท้องฟ้ากลับมาสดใสให้เดินทางมารับเงินค่าข้าวกับฝ่าบาทที่ท้องพระโรงไท่จี บัดนี้แม้ว่าเจิ้งเหอจะได้รับโทษไปแล้วแต่เงินค่าข้าวเหล่านั้นเฉาหมิ่นจำเป็นต้องขอรับเอาไว้ เฉาหมิ่นใคร่ขอความเมตตาจากฝ่าบาทจ่ายเงินสองแสนก้วนให้เฉาหมิ่นด้วยพะยะค่ะ พ่อค้าข้าวที่เป็นหัวหน้ากล่าวอย่างเนิบช้า สองแสนก้วนอันใด ฝ่าบาทเสนอราคาข้าวยี่สิบหวนต่อหนึ่งถังให้กับเจิ้งเหอทั้งยังซื้อมาในจำนวนหนึ่งล้านสือหรือ จะเป็นไปได้เยี่ยงไร ท้องพระคลังไหนเลยจะนำเงินมากมายถึงเพียงนั้นออกมาได้จำนวนสองแสนก้วนหรือล้อกันเล่นแล้วกระมัง อีกประการราคาข้าวยี่สิบหวนต่อหนึ่งถังก็มิเคยได้ยินมาก่อนว่าข้าวจะมีราคาสูงถึงเพียงนี้ เดี๋ยวนะหรือว่าคนเหล่านี้จะหลอกลวงเพื่อให้ได้เข้ามาที่ท้องพระโรงไท่จี เหล่าขุนนางต่างพากันหน้าถอดสีมีหนึ่งในนั้นหันไปตำหนิพ่อค้าข้าวเหล่านั้น พ่อค้าข้าวเหล่านี้ทำงานอยู่ชั้นล่างมานานไหนเลยจะเคยเห็นฉากที่อยู่เบื้องหน้าเช่นนี้ แม้ว่าจะอยู่ในท่าทีเงียบสงบทว่าร่างกายกลับสั่นโดยไม่รู้ตัว ฝ่าบาทเฉาหมินในนี้มีสัญญาที่ฝ่าบาททรงลงพระนามไว้ฝ่าบาทและเหล่าขุนนางอาจลืมไปแล้วเช่นนั้นเฉาหมินจะหยิบสัญญาออกมาถวายทุกท่านเชิญชมดู หัวหน้ากลุ่มพ่อค้าข้าวข่มความหวาดกลัวไว้ภายในจิตใจขณะกราบทูลหลี่ซือหมิน หากมิใช่เพราะเนื่องในโอกาสพิเศษสำคัญเช่นนี้เขาคงไม่คิดจะมายืนอยู่ที่นี่และเอ่ยวาจาเช่นนี้ออกมา นี่ไม่เท่ากับการยกนิ้วชี้หน้าจักรพรรดิพร้อมก่นด่าให้พระองค์จ่ายเงินหรอกหรือ หลี่ซือหมินพระพักตร์พลันอึมครึมพระเนตรเปลี่ยนไปด้วยจิตสังหาร สุนัขรับใช้ที่ห้าตระกูลเจ็ดหัวเมืองเลี้ยงไว้กล้ามายืนอยู่ในท้องพระโรงไท่จีทั้งยังชี้นิ้วด่าเราถึงเพียงนี้เชียวหรือ ฝ่าบาทคนเหล่านี้คาดมิถึงเลยว่าจะกล้ากล่าววาจาเหลวไหลเพื่อเข้ามายังท้องพระโรงไท่จีของเราสมควรได้รับโทษประหารเฉินใคร่ขอประทานอนุญาตให้ลงโทษคนเหล่านี้โดยพลันพะยะค่ะ เฉิงเหยาจินก้าวเท้าเข้ามาพลางยกมือคารวะหลี่ซือหมิน เฉิงเหยาจินและหลี่ซือหมินเดินทางไปที่จวนตำหนักตระกูลเจิ้งด้วยกันสัญญาฉบับนี้เขาเป็นคนมอบให้เจิ้งเหอด้วยตนเอง สัญญามีอยู่จริงๆในภายหลังเฉิงเหยาจินได้ลอบเดินทางไปที่จวนเจิ้งเหอเพื่อตามหาสัญญาฉบับนี้ทว่าหาเท่าใดก็หาไม่พบ สิ่งที่อยู่ภายในหีบนี้ย่อมเป็นสัญญาฉบับนั้นอย่างแน่นอน เฉิงเหยาจินคิดว่าต้องรีบจัดการกับคนเหล่านี้มิเช่นนั้นวันนี้คงได้เกิดเรื่องขึ้นอย่างแน่นอน เพียงแต่ ฝ่าบาทในเมื่อพ่อค้าข้าวเหล่านี้กล่าวว่าฝ่าบาทยืมข้าวของพวกเขาก็ควรจะให้พวกเขานำสัญญาออกมานะพะยะค่ะ หากฝ่าบาทยืมข้าวไปจริงก็ควรจ่ายเงินกลับคืนไปแต่หากมิใช่คนเหล่านี้ที่กล้าเข้ามาเหยียบท้องพระโรงไท่จีกล่าววาจาเหลวไหลก็สมควรถูกตัดหัวให้หมดสิ้น จู่ๆเว่ยเจิงก็ก้าวเท้าออกมาทั้งยังกราบทูลหลี่ซือหมินด้วยความชอบธรรมหลี่ซือหมินถึงกับชะงักทั้งยังขมวดคิ้วแน่น เว่ยเจิงนี่ท่านไม่เชื่อเราหรือ หลี่ซือหมินกล่าวอย่างเนิบช้า ทุกคนกลับมิเข้าใจว่าฝ่าบาททรงหมายถึงสิ่งใด สรุปแล้วฝ่าบาทยืมข้าวไปหรือมิได้ยืมกันแน่ ฝ่าบาทนี่เพียงเป็นการดูสัญญาเท่านั้น เว่ยเจิงยกมือคารวะ หากไม่รู้มาก่อนว่าเว่ยเจิงมิใช่คนของห้าตระกูลเจ็ดหัวเมืองหลี่ซือหมินคงคิดจะตัดหัวเว่ยเจิงไปด้วยอีกคน แม้ว่าทุกครั้งที่พระองค์เข้ามายังราชสำนักจะมีความคิดนี้อยู่ตลอดเวลาก็ตาม แต่วันนี้ความคิดนี้กลับมีมากเป็นพิเศษ ตกลงถ้าเช่นนั้นก็ทำตามที่เจ้าว่านำสัญญาออกมาให้เหล่าขุนนางได้ประจักษ์หลี่ซือหมินตรัสอย่างเนิบช้าทว่าพระองค์กลับลอบกำพระหัตถ์อยู่ใต้แขนฉลองพระองค์จนแน่นหลี่ซือหมินไม่รู้เลยการให้พ่อค้าข้าวเหล่านี้นำสัญญาออกมาจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายสำหรับพระองค์ ถ้าหากขุนนางเหล่านี้ได้เห็นสัญญาฉบับนี้ วันนี้พระองค์คงได้เสียพระพักตร์เป็นแน่ เงินจำนวนสองแสนก้วนถึงอย่างไรพระองค์ก็คงต้องจ่าย ในเวลานี้หลี่ซือหมินเกิดความคิดใคร่จะบีบคอจ้าวเฉินให้ตายเสียจริง เฉามินขอพระทัยฝ่าบาท พ่อค้าข้าวที่เป็นหัวหน้ากล่าวด้วยความตื่นเต้น จากนั้นคนเหล่านั้นก็ทยอยกันหยิบลูกกุญแจออกมา หนึ่งคนต่อหนึ่งดอกปลดผนึกแม่กุญแจทีละดอก กุญแจดอกสุดท้ายที่เหลืออยู่พ่อค้าข้าวที่เป็นหัวหน้าสามารถเปิดออกได้อย่างสบายๆหลังจากเปิดหีบออกก็พบว่าด้านในนั้นมีผ้าไหมหนึ่งผืน มุมของผ้าไหมปรากฏมุมกระดาษสีขาวหนึ่งแผ่น เฉิงเหยาจินที่ยืนอยู่ข้างๆถึงขั้นหัวใจบีบรัดอย่างรุนแรงหลี่ซือหมินที่ทรงประทับอยู่บนบัลลังก์มังกรพระเนตรพลันปรากฏให้เห็นถึงความตื่นตระหนก จบบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด